เดี๋ยวพอเข้าระยะ พอเข้าระยะ จัดเลย เอารถแร่แทงตัวดิ เฮ้ย แตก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 
Unit lost.
โอ้ ไม่ทัน แตกพร้อมกันเลย หยุดหยุดหยุดนั่งขึ้น วิ่ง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  ตามตามตามเหยียบเหยียบไม่ได้
Unit lost. Structure garrison.
<laughs> หนึ่งคัน โอ้สอง ว่ะ
Structure abandoned.
ไม่สนละ กูดับเครื่องชน ต้องดับเครื่องชนแล้วอย่างนี้ มากันครับ มา
New construction options.
เยอรมันกับอังกฤษ
Building.
เป็นการ match up ที่แบบ น่าจะเอา tank destroyer ไปสู้กับ sniper นะ
Building. New construction options.
แบบกฎพิเศษเลยคือ
Construction complete.
ห้ามให้ tank destroyer วิ่งทับ
Building.
sniper ให้ยิงกัน
New rally point established.
จนกว่าจะมีใครสักคน หนึ่งพ่ายแพ้ไป
Unit ready. New rally point established.
<laughs>
Unit ready.
เกม1 ชั่วโมงก็ไม่จบอย่างเงี้ย
New construction options.
<laughs> มา ผมว่าเขา rush เป็นโอ้ยวิ่งเป็นเพื่อนกันเลยว่ะ ผมว่าเขาคงไม่ rush ฐานมาทางฝั่งนี้นะ
Construction complete. Building.
เพราะปกติถ้าเล่นฝรั่งเศสต้องย้ายฐานมาฝั่งซ้าย อันนี้เป็นอังกฤษก็เลยไม่ได้ นี่ โอเค เรามีแร่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกัน ข้างบนก็มี เฮ้ยเขาไม่เก็บเพชรก่อนว่ะ น่าจะลืมกด
Construction complete.
เราต่อไปข้างหน้าครับผม
New construction options.
ผมจะต่อขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวไปเอาเพชรข้างหน้าด้วย
Building.
นู่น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 อันแน่ เอาเดี๋ยวอะไรของเขาเนี่ย
Unit ready.
อยู่นี่ผม ready แล้วนะ เอ้ย IFV
Construction complete.
เปิด map เฉยๆเปล่า ตรงนี้ เดี๋ยวเราขายทิ้งก่อน
Building.
เฮ้ย หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว
Unit ready. Structure sold.
เฮ้ย เฮ้ยข้างหน้า
Building. Construction complete.
ชักเริ่มไม่ดีแล้วครับผม ผมว่าวันนี้ผมโดนแน่ เก็บก่อน ข้างบนไม่ได้ ตรงนี้
New construction options. Building.
นี่ไง มาแล้วครับ มาแล้ว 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 มาแล้วจริงด้วย
Building.
ไม่เป็นไรครับ หมาเรามีเยอะ เอาหมาแทงไปก่อน
Construction complete.
no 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 เออ
Our base is under attack.
เออ
Repairing.
เดี๋ยวก่อนนะ
Unit ready.
ข้อดีของการมีฐานอยู่ตรง นั้นคือผม
Insufficient funds.
โอ้ ตังค์ไม่พอ
Repairing. Construction complete.
เอาหมาแทง
Unit lost.
ไม่นะ เฮ้ย วาง โอ้โห คู่คะ โอ้โห
Unit ready.
จะเอามาแทงเฉยๆ อ่ะ มันทำไมติดภูเขาเนี่ย
Unit lost. Ore miner under attack.
เดี๋ยว no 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 อย่าอย่าเฮ้ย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 อย่านะคนนั้น โอ้
Unit lost. Unit ready.
โอ้ my god
Our base is under attack.
อันนี้ โอ้
Repairing.
เฮ้ย คนรู้เลย คนรู้เลย
Under attack.
เอาเหนียวมาก่อนเหนียวก่อน ไม่ต้องวับ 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 ให้เขาวิ่งตามก่อน
Ready.
เดี๋ยวพอเข้าระยะ
Base is under attack.
พอเข้าระยะ จัด เลย
Ore miner under attack.
เอารถแร่แทงตัวดิ เฮ้ย แตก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 
Unit lost.
โอ้ ไม่ทัน แตกพร้อมกันเลย อะไร ไม่เป็นไร
Unit ready.
ไม่เป็นไร
Building.
ไม่มี มีแค่นี้ แตก แตก สวย นั่นแน่รู้เยอะ ไม่เข้าตรงช่องแคบด้วย โอเค ไม่มีนะไม่มีมาเสริม เก็บเลยเก็บเลยเร็วๆเอ้ยมีมาทางซ้ายครับผม
Unit ready. Construction complete.
เดี๋ยวเราต้องแบบ ต้องวางแลบแล้วทำมิลาสแทงเอาไปแก้ทาง
Attack.
ไม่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 ออกไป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 
Construction complete. New construction options.
มีรถแรกของ
Unit ready.
หน่วยซิลครับผม
On hold.
มีหน่วยซิลมาวะ ความอันตรายเริ่มจะมาเยือนเราแล้วครับผม เอาหมามาแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ
Our base is under attack.
ขึ้นข้างบนเข้ามา ทางซ้าย
Unit ready.
เอาหมามา
Training. Unit ready.
ลองระวังรถแรกไว้นะ เฮ้ยซิลซิลซิลเอาหมากัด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 
Unit ready.
เอ้าโอ้ โหหมาเอ้ยรถแรก
Unit lost. Our base is under attack.
แตก ไม่เป็นไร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 ครับผม เออไม่มีทางออกนะอย่างนั้นอะ พยายามล้อมไว้ก่อน เล็งมิลาส
Unit lost.
โอเคเล็งมิลาสงั้นก็ตามสบายคิสลีมีอีกเยอะ มีตรงนั้น3คัน ขวาไม่มีรถ มี4มาทางนี้ ย้อนกลับ รถแร่ รถแร่รถแร่ รถแร่รถแร่รถแร่
Construction complete.
วาง โอเค
Building.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน โอเคจังหวะนี้ไปเลย
Under attack. Unit promoted.
เอาดิ
Unit lost.
เอาดิ จบ
Force shield ready.
เอารถแร่แท้งอ่ะผมไม่เสียดายอ่ะ ผมไม่เสียดายหรอกผมไม่กลัวมันจะแตกอ่ะขอแค่เอามันแท้งจังหวะเนี้ย เพราะเขามีรถแร่คันเดียวเอง <laughs> อย่างนี้ต้องทำอะไรสะพานทิ้งเอ้า อะไรเนี่ย
Unit ready.
เขาปรับใหม่ให้มันกดยิงไม่ได้อะฮะ
Cancelled.
ตอนมีหมาด้วยอะ ตังร่อยหรอวะ รถแรกเราเหลือแค่คันสองคันเดียวอ่ะเมื่อกี้มี2นะแสดงว่าแตก งั้นเราต้องขายทิ้งไปเลยครับ อย่าไปเสียดายมัน มีรถเกียร์
Ore miner under attack. Unit ready.
ผมว่าต้องจบเกมแล้วครับผม เขาข้ามเอาอะไรฝั่งนี้ไม่ได้แสดงว่าเขาต้องเอาแค่ฝั่งของเขากับฝั่งทางซ้าย เพราะฉะนั้นผมรีบจบเกมเลยดีกว่าตอนนี้ ที่เขาเงินร่อยหรออยู่ มีรถแรกเพิ่มมา2คัน เอาพีบ็อกซ์ขึ้น ไม่ลงไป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  เอางี้ขึ้นไป ค่อยๆขยับขยับกระดึบกระดึบ
Unit lost. Unit promoted.
โอเค หลบหลบแล้วโอเคครับ GG
Player defeated.
ตังหมดตังหมดแหละ โอ้ my goodness โอ้ my goodness
New construction options.
เราต้องเร่ง speed ให้เร็วไวครับผม มิฉะนั้นเราจะ เสียเปรียบได้ แต่ผมสุ่มได้อเมริกาไงรอบเนี้ย ไม่ได้สนามบินข้างบนไม่เป็นไร แต่คือถ้าเกิดไม่ได้สนามบินข้างบนผมจะเก็บเพชรไม่ได้ดิ รีบเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยจากตัวหนึ่ง ขึ้นบนสอง ตรงนี้ จากตรงนี้ อยู่ไหนข้างบนโอ้โอ้กัดมันกัดมันลูกพ่อ เอาเสียหมด ไม่นะ ข้างบนจ๋า เดี๋ยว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 มีคนมาทางนี้ว่ะ มันมีคนมาทางนี้ว่ะ แตกมันมีคนมาทางนี้ว่ะ มันมีคนมาทางนี้ว่ะ เออ <laughs> ไม่ทันว่ะพี่ เสียใจด้วย ฉันรู้นะว่านายคิดอะไรอยู่ ไม่ได้ไม่เป็นไรผมมีพลร่มส่วนตัวอยู่แล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่ ดักรอดักรอ งำเขาให้เออ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อขึ้นไปข้างบน ไปเอาแร่ข้างบน เน้นเก็บแร่ข้างล่างเอาเยอะๆแล้วกันนะ ผมจะเข้า ตึกให้หมดเลยเพราะว่าเขาได้สนามบินไปแล้ว เฮ้ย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 แมงมุม ขอบคุณขอบคุณเข้ารถแร่ไปเลยตามสบาย เราก็หยุดก่อนแล้วก็ยิง สวยจบ รีบเข้า รีบเข้า ต้องเข้าให้หมดครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเขาเอาพลล่มลงข้างหลังแล้วจะปวดหัว ผมเหินฟ้าไปดูฐานเขาก่อนแล้วกันนะ มีคนมาว่ะครับ เหินฟ้าไปดูฐานเขาก่อน มีคนลงว่ะครับ นี่ไงเห็นไหม ผิดคำพูดผมพี่นายผมบอกแล้ว <laughs> เข้าให้หมดเลยอันตรายครับผม เนี่ยถ้าเกิดเขาเอาเข้าตึกข้างหลังเนี่ยผมเสีย2ฐานเลยนะข้างหน้าก็มาวะ ข้างหลังตึกจัดการได้หมด เรารอก่อนจังหวะดีๆรถแร่แท้งอยู่ โอ้ โอ้โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะไม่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  เออ เออสู้ไม่ได้ ตัวสู้ไม่ได้ โอ้ โอเคงั้นเราปล่อยบ้าน เฮ้ยลงโจ้งๆครับผม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นข้างบนหนีเร็ว เฮ้ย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 ไม่แตกว่ะเก็บข้างบนไปเก็บข้างบน เขาจะตามมาแล้วป่ะเนี่ย เอาอย่างงี้ดิเอารถเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน ปวดเขาปวดเขาให้เขาพะวงหลัง เดี๋ยวก่อนนะผมต้องขายทิ้งตอนนี้ไม่มีเงิน 1 2 3เก็บสวย นี่ไงไม่ละไม่ละไม่ละ โอเคเก็บได้2ฐานฐานแรกกับฐานไฟฟ้า ข้างบนมาอีกแล้วครับผม ปล่อยฝั่งนั้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาแจไปกัน ไม่ได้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  ตัวไม่ได้กอตึกไว้กอตึกไว้ โอ้ จำนวนเท่ากันยังไงกิสลี่ก็แพ้ กิสลี่ต้องเยอะกว่าถึงจะชนะ สวย โอเคปล่อยข้างหลังครับผมไม่เอาคนเข้าตึกใช่ไหม อย่างนี้ก็เสร็จผมนะเนี่ยแบบนี้ เดี๋ยว เอาคันที่เลือดใกล้หมด คันนี้คันนี้คันนี้ จะเอาลงน้ำมันให้ได้ว่างั้นฮะ เนี่ยกลับมานะ นายโดนหลอยหลังแน่ ไปยิงก่อนเลย แตกไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรานายโดนหลอยหลังแน่เอาฐานใหญ่เลย หยุดหยุดหยุด นั่งขึ้นวิ่ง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 ตามตามตามเหยียบไม่ได้ <laughs> หนึ่งคัน โอ้สองอ่ะเรียบร้อย ยิงให้แตกยิงให้แตกเร็ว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  แฟลกนั่นไงแฟลก ออกมาไม่เคยจะสนใจเอาให้แตกเรียบร้อย <laughs> ตรงนี้ใหม่ละใหม่ละไม่ได้ control ตึกยิงไม่เป็นไรเอาให้แตกเลย ยิงรถถังแตก ยิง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  พี่ด้วย ตั้งป้อมยิงแม่ม <laughs> ไปโลดเหยียบเหยียบเหยียบ ลงต่อ เอาว่ะ เอาว่ะ อะไรกันครับเนี่ยข้ามนนไม่สนใจแล้วครับ แตก ตั้งตรงไหนได้บ้างเราวิ่งอ้อม แตก <laughs> GG ครับผม เขายึดติดกับรถน้ำมันเกินไป จริงๆนะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย
New construction options.
หันมาเล่น 4-4 บ้างครับผม
Building.
โอ้ my god โอ้ my god โซเวียต 3
Construction complete.
พันธมิตรคนเดียวเอง
Building. New construction options.
ไม่น่ามียูรินะครับเนี่ยเพราะว่ารู้สึกเหมือนว่า host เขาจะ
Construction complete.
ปิดอะไรนะ no Yuri no face เอา
Building.
ไว้
New rally point established.
ผมจำได้ว่า แบบนี้มีโรงน้ำมันให้คนละอันนะผมขอข้างหน้าแล้วกันนะผมขอยืนหน้าเลยแล้ว
Unit ready. New construction options.
กัน
New rally point established.
ให้พี่ชมพูเขาไปเอาข้างหลัง เนี่ย
Unit ready.
ไป เรื่องรับเท้านี่ขอให้บอกครับผม <laughs> ประจันหน้า โอเคครับพี่ชมพูเขารู้ ไม่ต้องพูดให้มากความ
Construction complete. New construction options.
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เล่นยังไงดี
Building. Oil refinery captured.
ดูท่าทีฝ่ายตรงข้ามก่อน
Acquiring additional resources.
กันไหม โอ้โอ้ my god
Unit lost.
โอ้โหไม่นะแย่แล้วพี่แดงทันไหมทันไหมทันไหมหมานี่เร็วเร็วเร็ว เร็วทันไหมเนี่ย พี่แดงเอาออกก่อนนั่นไงลาก่อนพี่เอ้ย จบ <laughs> ไม่นะ วิ่งเลยแล้วกันนะ โอ้โห
Construction complete.
โดนม่วงเก็บไปแล้วอ่ะ
Building.
เราต้อง
Beacon detected.
โอเครู้พี่แต่เอาไม่ได้
New construction options. Unit ready.
เอ้ยเปิดแมปก็แล้วกันนะ ตรงนี้ของเขาอะ ในมุมมาครับผม อุ้ยดีนะไม่โดน sentry <laughs> ตามหลักแล้วไม่ควรจะโดนนะจังหวะนั้นนะ แต่ไม่โดน ก็ดี
Unit ready.
เฮ้ยมันกดไม่ติดวะเออ
Construction complete.
ติดตรงนี้
Building.
เป็นงานพระราม8เดี๋ยวเราเอาแรกข้างหน้าด้วย สีเหลืองก็มองไม่เห็นเห็นสีม่วง
Construction complete.
ตกตรงนี้
Unit ready. Building.
โอ้โหเขียว เฮ้ยเขียวนี่แบบยังไงเนี่ย
Construction complete.
เขียวนี่บังเกอร์ขึ้นเต็มฐานเลย
Unit lost.
Flak cannon ก็ขึ้น เต็มเลยอันนี้วางไม่ได้อ่ะ
Construction complete. New construction options.
ไม่เป็นไร พี่แดงเล่นทางอากาศ
Building.
อ๋อโอเคแสดงว่า
Construction complete.
โอ้ไม่ทัน
Unit lost.
ถ้าได้นี่นะเฮเลย
Building. Beacon detected.
พี่แดงจะเข้าตรงเขียวไม่ได้
Unit ready.
ผมรู้พี่เอาไม่ได้ มันไม่ได้จริงๆ ถ้าไปเปิดเขาตอนนี้เราแบบ ถ้าไม่ได้เล่น1-1ไงถ้าเกิดเล่น1-1นี่อาจจะเปรี้ยวตีนนิดนึงนะผม <laughs> แต่นี่เล่นเป็นทีมไงไม่ได้ต้อง ดูท่าทีของฝั่งตรงข้ามด้วยไม่งั้นโดนลุม มันมีคนเปรี้ยวตีนกับผมครับเนี่ยฮะ
Construction complete.
พี่ม่วง อย่าเพิ่งวางมีแมงมุมมา เราวิ่งไล่เก็บเรียงตัว
Unit ready.
เออ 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 โอเคไปแล้วครับ ทำไมพี่ส้มไม่เอาทางข้างหลังอะทางซ้าย ฐานเขาก็มี สีฟ้าเห็นฐานนิดหน่อย
On hold. Building.
ผมอยากเล่นอย่างอื่นอะที่ไม่ใช่ไรโน่อะ บล็อกลิฟต์เหรอฮะ สีเหลืองมาทางนี้ว่ะออกจากหน้าผาด่วนๆเลยพี่ส้มพี่ส้ม พี่ส้มพี่ส้มโดน เอาเดี๋ยวนะ
Ally is under attack.
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆพี่ส้ม
Ally
ผมกันเองผมกันเอง พี่ส้มขยับนิดนึงขยับนิดนึง
Building. Beacon placed. Construction complete.
ไปหลังป้อมหลังป้อม
Base is under attack.
สวย
Our ally
สบายหรือสะดือโบครับผม <laughs> อ่ะ เก็บโลด
Structure sold.
เอาเงินคืนมาส่วนหนึ่ง ต้องต่อข้างหน้าครับผมเดี๋ยวไปเอาแร่ข้างหน้าด้วย
Building.
ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิด super weapon ไว้หรือเปล่านะ สีชมพูขึ้นไปแล้ว สีม่วง เฮ้ยแมงมุมแมงมุมนั่นไง ข้างไหนโอ้โห มันเข้าคันที่เลือดน้อยๆ โอ้ยกูอยากจะบ้าตาย ให้ยิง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  เออ จบ โอ้โหพี่ส้ม <laughs> แสบแล้วเราอะ สีฟ้าหายสีฟ้าหายไปครึ่งฐาน เฮ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้พี่พี่ต้องขยับเอง เลือดไม่พร้อมมีแบบ ยังไงอะ รถถังผมมีคันที่เลือดไม่พร้อมอยู่ พี่ต้องขึ้นแทงให้ผมเออดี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  แต่กัดเองได้นะพี่ตามสบายเลย เออโอเค โอเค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  เราไปข้างหลังนี่ ยังไงไม่ได้เปิดซุปเปอร์จริงๆด้วยป่ะ เดี๋ยวเราปั๊ม unit ไว้สักครู่หนึ่งก่อนครับผม เพราะว่าดูทรงแล้วเหมือนว่าฝ่ายนู้นจะเล่นแต่ Rhino อย่างเดียว เดี๋ยวค่อยปั๊ม unit อื่นทีหลัง ผมว่าจะขึ้น Apocalypse หลังจากที่ผมขึ้น Undus อะไรล่ะ Industrial Plant ได้ก่อน สีเขียวนี่เขาดูเงียบๆนะผมไม่เห็นเขาออกมาประจันหน้า <laughs> ประจันบานเลยอะ หรือว่าเขาอาจจะช่วยสีฟ้าแต่ผมไม่เห็นก็ได้ ไม่พี่ไม่เอาทางซ้ายเนี่ยฮะ จัดการเองนะตรงนั้นอะ ได้ไหมเนี่ย โอ้ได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 ้ ได้แหละชิวๆสบายๆเออ ซ่อมต่อ Industrial Plant ครับผม หลังโลด อันนี้ซ่อม มา ขอทำทัพอากาศดีกว่า เหมือนจะเห็นมี Battle Fortress แวบๆนะหรือว่าของเพื่อนเรา สีฟ้าไม่น่ามีอ่ะเมื่อกี้หายไปครึ่งฐานอะ อ๋อของเพื่อนเรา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  ไปลุยโลดลุยโลด เออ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  เย็บเย็บสวย มาเราจะเข้าหาสีม่วงก่อนครับผม สีม่วงในเปรี้ยวมากใช่ไหมฮะ รู้สึกว่านายจะโดนเราโดนลุมเนี่ยสีแดงชมพูแล้วก็เราอีกคนหนึ่งสีน้ำเงิน <laughs> ลุมนายคนเดียว มาดิ เอ้าฐานลงโจง <laughs> บายพี่ลาก่อย โอเคต่อไป สีฟ้าเหลือแค่นั้นเหรอ โอเคครับผมรู้แล้วสีเขียวทำอะไรอยู่โอ้โหโอ้โหเกลี้ยงโอ้โหโอ้ ยิง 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 เออ โอ้ยรู้ละสีเขียวมันทำอะไรอยู่แมงมุมเป็นฝูงเลย ทางอากาศเนี่ยตอบโจทย์สุด จังหวะเนี้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอย่าเข้าทีละคันเอาเดี๋ยวมีคันโดนแมงมุมเข้า ยิงเอาไม่ทัน ข้างหน้าโอ้ ไป โอ้ โอ้ ไอ โอ้เหลือแค่นี้ เยอะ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 
Construction complete.
ไม่ได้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  เอางี้ไหม ทำตามแผนเดิมที่เราจะเล่น คือการเล่น Apocalypse ครับผม เพราะว่าดูจากทรงแล้วแมงมุมเยอะใช่ไหม Apocalypse มันทนนาน Apocalypse แล้วกัน ส่วนทางอากาศก็เอาแค่นี้ก็พอ มาผมขอไปเอานี่ก่อนแล้วกัน โอ้โหทำไมสีเขียวมีแต่แมงมุม <laughs> เฮ้ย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 เราต้องทำการล่อครับผม ทำการล่อซื้อครับผม เราอาจจะทำการล่อซื้อเพื่อให้เพื่อนไปตีฐานน้ำมันได้ เป็นการเปิดแมปไปในตัว สีฟ้าเหลือแค่โรงรถ แตก go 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 oh no Mayday ไปสอง รอด แหมถ้าผมไม่โดนไม่ติดว่าโดนตามอยู่นะผมจะหยุดยิงแมงมุมตรงนั้นให้มันแตกให้หมดเลย มาตามไหมไม่ตามว่ะ สงสัยเห็นไอ้นี่ มาพร้อมละกองทัพอพอคาลิป อ้าวสีฟ้าไปก่อนแล้วครับผม ทำอะไรไม่ได้จริงๆไงเหลือแค่ลงรถที่เดียวลงแรกก็ไม่มี ลงน้ำมันข้างหลังก็แบบ ขึ้นจะ25 25 25หรือเปล่า ไม่ทันใจว่ะ ผมต้องทำการล่อซื้อครับผมมาทางนี้มาทางนี้ลง ตรงนี้ แล้วก็ทำการยิงไปหนึ่งช็อต ยิงนี่เลย เข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้าเหรอฮะ เฮ้ยเข้าว่ะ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 เราเหยียบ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 แล้วก็ถอยกลับมา แล้วก็ลุย หมด นายคิดจะมา เทียบแสงยานุภาพกับอพอคาลิปส์อย่างนั้นเหรอ โอ้โห ยิง ยิงเหลือสี่ ไปเร็ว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  ไปรถไปรถไปรถ เหยียบเหยียบเหยียบไปแมงมุมแมงมุมแมงมุม ช่างปะไร ไม่สนละกูดับเครื่องชนเอาแมงมุมเข้าอ่ะมันต้องดับเครื่องชนแล้วอย่างนี้ <laughs> เด เอาเดทีมเนี่ยไอ้ฝ่ายตรงข้ามเขาเปรี้ยวกันมากเขาเปิดเกมเร็วม่วงก็ rush เกมโซไอ้เหลืองเหลืองเหลืองก็ rush เกม แบบเปรี้ยวกันมากใช่ไหมฮะขอสักที <laughs> เอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตก เราต้องวิ่งดักดักวิ่งดักดัก วิ่งดักดักแล้วก็ยิง แตก <laughs> แมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน เร็วเร็วเร็วพลีชีพที่เหลือให้หมดโดนเข้าทุกตัวแล้ว นี่ไง นี่ไงแมงมุมเข้าไม่ได้ โดนทุกตัวครับผม พลีชีพเลย โอ้ไม่แตก เอานี้แตก เก็บแมงมุมก่อน เก็บแมงมุมก่อน <laughs> เออ มา เขียวเอ้ยนายเหลือคนเดียวนะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นแบบ ยังไงอะแบบเพิ่งเริ่มเรียนรู้เล่นใหม่ๆนะ ดีใจที่เกมเก่าๆมีคนเล่นใหม่เรื่อยๆนะครับผม ผมไม่มีปัญหาหรอกกับเล่นกับคนเล่นใหม่เนี่ย ที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือแบบเวลาคนที่เล่นมานานแล้วมันมาเจอคนเล่นใหม่แล้วชอบพิมพ์ด่านะอันนี้ผมไม่ชอบไม่โอเคเลย เล่นก็เล่นปกติเถอะ กระดึบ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  <laughs> โอเค โอเคโอเคโอเครอไม่หมด <laughs> เอาดิ เขียว นายไปโทษเพื่อนร่วมทีมนายเถอะ เพื่อนร่วมทีมนายมันเปรี้ยวตีนมาก <laughs> ตอนต้นเกมเลยโดนลุมไง ลุมแบบให้เละไปเลยเป็นสีสี จบ โอเค เดี๋ยวขอดูสกอร์หน่อยดิ เดี๋ยวนะที่หนึ่ง
Turn around, I'm here and now. Don't you see that I am blind? Don't think about tomorrow night. Don't you see that's all I've got? Will you remember everything till the night is ending? We know it's leading to nothing.